วิธีการเชื่อมต่อเครื่องช่วยฟัง Vista เข้ากับ Application Hearing remote โทรศัพท์มือถือระบบปฏิบัติการ iOS สามารถดาวน์โหลด Application Hearing remote และเชื่อมต่อเข้ากับเครื่องช่วยฟัง Vista รุ่นของเครื่องช่วยฟัง Vista ที่สามารถใช้งานร่วมกับ Application Hearing remote ขั้นตอนแรกให้ใส่ถ่านอุปกรณ์เครื่องช่วยฟัง เพื่อทำการเปิดเครื่อง หรือหากเป็นรุ่นชาร์จได้ ให้กดปุ่มเปิดเครื่อง จนมีไฟสีเขียวกระพริบ จากนั้นให้นำโทรศัพท์มือถือเลื่อนไปที่ไอคอนการตั้งค่า คลิกเลือกคำว่าบลูทูธ คลิกเปิดบลูทูธ จากนั้นเปิด App Store แล้วคลิกที่ค้นหา search คำว่า Hearing remote กดดาวน์โหลด Application จากนั้นให้เปิด Application เมื่อเข้าสู่ Application Hearing remote Application จะขออนุญาตใช้บลูทูธ กดโอเคเพื่อดำเนินการต่อ คลิก Continue กด Accept เพื่อยอมรับข้อตกลง คลิก I agree คลิก Continue จากนั้น Application จะค้นหาเครื่องช่วยฟังของท่าน คลิก Select เพื่อเลือกเครื่องช่วยฟังของท่าน หากยังค้นหาอุปกรณ์ไม่เจอ หรือไม่สามารถเชื่อมต่อได้ ให้เปิดปิดรางถ่านของอุปกรณ์เครื่องช่วยฟัง เพื่อเป็นการรีสตาร์ทเครื่องใหม่และลองเชื่อมต่ออีกครั้ง หรือหากเป็นรุ่นชาร์จได้ ให้กดปิดเครื่อง จนมีไฟสีแดงขึ้นมา 1-2 วินาที แล้วดับไป ตามด้วยกดปุ่มเดิมซ้ำ จนมีไฟสีเขียวกระพริบเพื่อเป็นการรีสตาร์ทเครื่องใหม่ และลองเชื่อมต่อใหม่อีกครั้ง เมื่อเชื่อมต่อสำเร็จ คลิก Continue คลิก Activate เพื่อเปิดฟังก์ชัน Solution Digital เพื่อให้ Application ได้ติดตามการใช้งานเครื่องช่วยฟังของคุณ หลังจากเชื่อมต่อสำเร็จ ลองทดสอบเพิ่มลดเสียงจาก Application หรือทดลองเปลี่ยนโปรแกรมเสียงโดยคลิก Automatic เพื่อเลือกรายการโปรแกรมเสียง เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งาน Application Hearing remote ได้แล้ว